นี่ก็ ใกล้จะ2 ทุ่ม ก็ได้ไหว้พระ ทำวัดสวดมนต์ ประพฤติ ปฏิบัติธรรมกัน ก็เป็นกำไรของชีวิต ในวันหนึ่งที่เรายังได้สร้าง บารมีธรรม ยก จิตเราให้สูงขึ้น ขั้นต่ำเราก็เป็นมนุษย์ ที่อยู่ด้วยศีล สีเลนะสุขติงยันติ ก็ทำให้เรามีความสุข สงบ สำรวม สังวรระวัง อินทรีย์ของเราตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อกระทบในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ในธรรมอารมณ์น้อยใหญ่ เราก็ มีจิตอันสงบ ที่ไม่ไป ฟุ้งซ่านหรือวอกแวก เวลาเราทำฌานเข้าสมาธิแล้วจิตมันจะข่ม เขาเรียกข่มนิวรณ์ แปลว่าความยินดีในกาม ความฟุ้งซ่านภายในจิต ความ สงสัย ความเคลิบเคลิ้ม รำคาญใจ ความเสื่องซึม หงอยเหงา เคลิบเคลิ้มเรียกเป็นถีนมิทะ มันจะ สงบลงหมดเลย ก็สัมผัสได้กับการปฏิบัติ เราจะรู้ด้วยการภาวนา เราจะรู้ เราจะรู้ จิตที่มีความผูกใจเจ็บพยาบาทอาฆาตมาร้าย มันก็สงบลงไปหมดเลย นี่อาศัย สมถะ สติตั้งจิตวาง พอก้าว เจริญสูงขึ้นก็เรียกวิปัสสนาก็คือทำความรู้ตื่น กับความจริงที่มีอยู่ ในกายจิตและชีวิตที่อาศัยอยู่กับโลก โดยมีธรรม ที่เราเข้าใจในบท อนิจจัง ทุกขังอนัตตา บอกยังกินจิสมุทัยธัมมังสพพันตังนิโรธ ธัมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งล้วนเกิดขึ้น สิ่งทั้งหลาย ทั้งปวงก็ล้วนดับไป พิจารณาแล้วก็เห็น เป็นธรรมดาจริงๆเกิดแล้วก็ต้องแก่เจ็บตาย ได้มาสุดท้ายก็ต้องจากสิ่งนั้นไป ก็แค่ครอบครองในช่วงหนึ่ง เหมือนรูปกายเราเป็นเด็ก เมื่อก่อนก็เคยมีและรูปเด็กไปไหนแล้วรูปเนี่ยมันหายไปไหน เราเคยเป็นหนุ่มเป็นสาว รูปร่างหน้าตา ความปราดเปรียวว่องไว สิ่งนั้นมันหายไปไหน สุขภาพที่เราเคยแข็งแรง 100% ตอนนี้มันลดลงไปเท่าไหร่ ก็ล้วนแต่ชีวิตเราได้ใช้แล้วก็ผ่านสิ่งนั้นมาทั้งหมด แล้วก็ถึงตอนอวสานหรือจุดจบ โดยเราไม่รู้ด้วยว่าจบตอนไหน วันไหนเดือนไหนปีไหน เรื่องอะไรอุบัติเหตุหรือโรค หรือถูกฆ่าตาย เราไม่ทราบ และที่ไหนด้วยบางที พอเราสำรวมระวังแล้ว สติมันก็ทำความระลึก รู้ มีความสำเนียก มีความระวังมีความเสงี่ยม มีความ อ่อนน้อมถ่อมตนลง ผู้ที่ยิ่งปฏิบัติได้คุณธรรมสูงเท่าไหร่ความอหังการมมังการ จะเบาลง จะลดลง ความมั่นหมายยึดติดก็จะเบาบางลง ความหลงก็เบาบางลง และความสงสัย ก็จะค่อยๆ สิ้นไป จากนี้ก็จะเห็นชัดแล้วว่า ทุกข์ โทษ เวร ภัย บาปอกุศล จิตกำหนดได้ ชัดเจน ไม่สับสนนะเนี่ย เขาจะไม่สับสนจิตตัสสะธัมมโถสาธุเมื่อเช้าก็บอกแล้วนะว่าการฝึกจิตเป็นสิ่งดี ดีที่สุดเลย ใครไม่ได้ฝึกจิตเนี่ย เสียหาย ยิ่งตามใจเท่าไหร่ยิ่งลงเหวเท่านั้น ไม่ได้นะอาตมาจะไม่ตามจิตนี่ แค่รู้จิต แต่ไม่ตาม ตามไม่ได้ ตราบใดเรายังไม่สิ้นสาสวะกิเลสจิตนี้ เราตามไม่ได้ กำหนดรู้ แต่ไม่ตามนะ อะไร ไม่ก็คือต้องหยุด อะไรใช่ก็ต้องเพียรพยายามแล้วก็ทำ จะมาเกียจคร้านไม่ได้โดยเฉพาะ กิจของสงฆ์แล้วก็ วัดปฏิบัติ เป็นพระก็ต้องทำแล้วก็ปลอดภัย นี่เรียกอยู่ในผ้า ร่มกาสาวะ อยู่ใน ปุญญเขต เราอยู่ในที่ที่อันเหมาะที่ควรในการปฏิบัติ มีศีลรักษา มีฌานเป็นผู้ข่มสงบ ในขั้นกลางๆแล้วก็ใช้ธรรมขัดเกลา ในขั้นละเอียดเรียกว่าอนุสัย ที่นอนอยู่ข้างในจิตเรา ก็ไม่สงสัยอะไร รู้แล้วใครที่ฝึกแล้วก็จะเป็นคนที่สอนง่าย แล้วก็มีวัดที่สะอาด มีข้อประพฤติวัดที่ดี ไม่ดูซกมกไม่ดูมักง่ายไม่ดูเก้งก้าง ไม่ดูวุ่นวายไม่ดูแบบ ไม่เอา เหมือนคนเมาเสพยา แต่มา ไม่ศรัทธา พระธรรมาก็ไม่สน อายุมากเท่าไหร่บวชมากี่พรรษา ถ้ามานั่งเสพบุหรี่เยอะมามองแล้ว มันไม่ใช่ปากเหม็นพ่นออกมาคนอื่นดมอีก ไม่ใช่ ที่ในวัดเขายังห้ามสูบบุหรี่ติดป้ายไว้ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มสุราห้ามการพนัน และอึกกระทึกคึกโครมเรื่องมรสพจริงๆก็ ไม่เหมาะ ถ้าพุทธะอยู่โดนแน่ พุทธะเน้นเรื่องความสงัดความสงบ ความวิเวก และการเข้าฌานการเจริญวิปัสสนา และการสำรวมอินทรีย์สังวรระวัง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ อะไรเป็นข้าศึก ของความสงบ ก็ความอึกทึกคึกโครม ความคะนองทั้งหลายมันไม่ใช่อ่ะ มันเห็นนะ เสพยาก็มันไม่ใช่อ่ะ กินเหล้าเสพยาไม่ใช่พระเป็นไม่ได้ถึงโดนจับสึกกันเป็นแถว ไม่เอา เราไม่ได้มาหาโลกิยะวิสัย เราออกจากคำว่า ชีวิต ในการครองเรือน เราออกจากตรงนั้นมา ศรัทธาอาคารสมาอานาคาริยัง บัพพชิตา เรามีศรัทธาออกบวชจากเรือนก็ต้องไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนถ้าเกี่ยวข้อง แล้วเราจะประพฤติพรหมจรรย์ยังไงมันเศร้าหมอง มันจะประเสริฐยังไงก็พรหมจรรย์ ไม่ได้ ไม่ได้ นี่ถึงบอกนั่งถ้าเราตื่นรู้แล้วเป็นวิปัสสนา แต่เวลาฝึกแล้วเรากำหนดรู้สภาพธรรมที่เกิดที่มีที่ตั้งที่ดับ แต่ถ้าไม่มั่นคงก็ยังไหลนะยังไหลตามไป ยังหวั่นไหว จิตตังยัสสะนกัมปติอาโศกังวิรชังเขมัง ถ้าจิตของผู้ใดที่ไม่หวั่นไหวไม่เศร้าโศก มีจิตอันเป็นเกษมแล้วพ้นจากโยคะแล้วนั่นเป็นมงคลสูงสุด เอตัมมังคลมุตตมัง แต่ถ้าหวั่นไหวอะ เรียบร้อย ยั่วหน่อยก็อะไรแค่ก็ท้าต่อย ก็ ถือแล้วมามึงท้ากูใช่ไหม ต่อย ทำไมอ่ะ เพราะเขาท้าต่อยเวรเลย มาอ้างแค่นี้เอง เลยต่อยกัน แต่เขายั่ว สติเราก็แตก แล้วสิ่งนั้น สติระลึกไม่ว่าถ้าทำลงไปแล้วมันได้อะไร อนาคตอันใกล้เนี่ยมันกำลังพังแล้ว หรือต้องตายด้วย จะมาไม่เอาความสะใจตอนนี้ ไม่ต้องการ คำว่าสะใจนะ หรือการท้าทาย ไม่เอาหรือชนะในสิ่งที่ต้อง เดือดร้อนกันนะไม่เอา ต้องแพ้ให้เป็น แต่แพ้เป็นแบบพระนะต้องแพ้ให้เป็น และเวลาชนะต้องชนะ คือชนะมารต้องชนะให้ได้ยากแค่ไหนต้องพยายาม อาตมาเคยใช้ไงว่า ความพยายาม เกิดจาก ความอดทน และความอดทนเกิดจาก จิตใจ ที่ไม่ย่อท้อ นั่นแหละจิตใจที่ไม่ย่อท้อนั่นแหละ คือสติชีวิตที่มีปัญญา ในการนำชีวิตตัวเอง ให้ออกไปจากสิ่งเลวร้าย หรือความเสื่อม อาตมาจึงบอกอาตมาไม่ไปทุกขติ เพราะทางนั้นอาตมารู้จัก ไม่สุคติอาตมาก็ไม่ได้ยินดีด้วย แต่ก็ทำความดีอยู่ พอเกิดอีกก็ทุกข์อีก ก็ต้องการยุติความเกิด รวยก็ต้องทุกข์อยู่ดีมาแก่เจ็บตายมาสูญเสียทุกอย่าง กินก็ไม่ได้มากกว่านี้ก็เท่ากัน ต้องมาเหนื่อยกันอีก เกิดอีกก็เหนื่อยอีกนะ นี่คือเหตุของทุกข์คือความเกิดรู้ป่ะ ท่านใครที่ปรุงแต่งกิเลสกันอยู่ ไม่จบไม่สิ้นนะ จิตมันก็ดิ้นไปตลอด สมาธิก็เข้าไม่ได้ ศีลก็รักษาไม่ได้ วิปัสสนาก็เจริญไม่ได้หลงอยู่นะ กลับเห็นผิดเป็นถูกอีก ไม่เอา ไม่เอาแล้ว มันเห็นโทษนะอาทินวะ มันเริ่มรู้สึกอิ่ม มันเริ่มรู้สึกอิ่มต่อคำว่า ความเกิด แต่มาไม่อธิษฐานความเกิด ชาตินี้ไม่ขอ คำว่าอธิษฐานชาตินั่นชาตินี้ไม่มีทาง มันตื่นแล้วตอนนี้ เพื่ออะไรเกิด เป็นนั่นเป็นนี่แล้วยังไง เมื่อกลับมาอีก ดูในโลกของเราตอนนี้ มีแต่ทุกข์ตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงสูงสุด จนถึงต้องฆ่ากันจนถึงฆ่าตัวตายกัน รวยก็ยังเหนื่อยกันอยู่ไม่หยุด มาดูแต่เจ้าสัวเหนื่อยป่ะ ดูเด็กคนมีอำนาจ วุ่นวายป่ะ ดูดิดูผู้นำแต่ละประเทศ แต่ว่าสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ โลกต้องการไง แต่ถ้าเราไม่ต้องการโลกที่เกิดแล้วเนี่ย เราต้องการความดับตรงนี้ ก็คือยุติ แต่ว่าจิตมันรู้แล้วไงพอรู้เสร็จเราก็จะไม่เข้าไป ข้องเกี่ยวกับ ความทะยานตรงนั้น ธรรมะที่บอกธรรมะไม่ขาดอะไรเลยตอนนี้ ความเป็นพระธรรมานี้เพียงพอ ต่อความต้องการที่มีอยู่พอแล้ว ถ้าบำรุงธาตุขันธ์เนี่ยพอแล้ว แต่ถ้าบำเรอนะ เท่าไหร่ก็ไม่พอ เพราะมันกิเลสตรงนั้น แต่ถ้าชีวิตนะ ยิ่งเป็นพระด้วยโอ้ย พอสบายเลย เยอะขับไม่ดีด้วยซ้ำไป ต้อง สละออกไป มันต่างกับ คนที่ต้องการ ความเกิดอยู่ มันทิฏฐิมันคนละแบบกัน ความประสงค์คนละอย่างกัน แม้อยู่โลกเดียวกัน มันก็ต่างกัน จึงเรียกภูมิต่างกันงั้นพระพุทธเจ้าจึงกำหนดว่า จะเล็งญาณโปรดใครที่เข้าข่ายพยาน จึงไปโปรดไม่ใช่โปรดได้หมดนะ ไม่ใช่ งั้นระดับพุทธะนะ แต่ว่าจิต แต่ละดวงภูมิมันไม่เท่ากันกรรมวิบาก ยังไม่เท่ากัน บางดวงต้องชดใช้อยู่ กรรมนั้นยังไม่อโหสิยังไม่สิ้นสุด ต้องเว้นไว้ก่อน ต้องรอพระพุทธเจ้าองค์ต่อๆไปเนาะ สมควรนะเวลา ก็โมทนากับผู้ฟังธรรมกันนะ วันนี้เราก็กำไรหนึ่งวันแล้วเนาะได้สร้างบารมี คนอื่นกำไรวัตถุ ก็เรื่องของเขาไป แต่เรากำไรการมีชีวิต ที่มีความสงบสุข นี่ในหนึ่งวันที่ดีที่สุด สำหรับ นักบวชสำหรับผู้ภาวนาสำหรับผู้แสวงหา โมกขธรรม เดี๋ยวเราแผ่เมตตาย่อกันนะ อิทังโนปุญญภาคัง
อิทังโนปุญญภาคัง
สัพพสัตตานังเทมะ
สัพพสัตตานังเทมะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมแผ่ผลบุญกุศล
ขอน้อมแผ่ผลบุญกุศล
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วณวันนี้
ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วณวันนี้
ให้แด่บิดามารดา
ให้แด่บิดามารดา
ทุกๆภพทุกๆชาติที่เราเกิด
ทุกทุกภพทุกทุกชาติที่เราเกิด
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษของข้าพเจ้า
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีอุปการะคุณ
ผู้มีบุญคุณ
ผู้มีบุญคุณ
อุปัชฌาย์คุณครูบาอาจารย์
อุปัชฌาย์คุณครูบาอาจารย์
เทพผู้ปกปักรักษาข้าพเจ้า
เทพผู้ปกปักรักษาข้าพเจ้า
เหล่าทวยเทพผู้ดูแลพระพุทธศาสนา
เราทวยเทพผู้ดูแลพระพุทธศาสนา
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สรรพสัตว์ทั้งหลาย
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สุขีอัตตานังปริหรันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีความสุขกายสุขใจ
จงมีความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้รอดพ้น
ให้รอดพ้น
จากทุกข์ทั้งปวงเทอญ
จากทุกข์ทั้งปวงเถิด
สาธุ ก็ขออนุโมทนา ในกุศลผลบุญที่เราได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติทุกรูปทุกนามเทอญสา
สาธุ
ธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา บุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ